จากรายงานข่าวที่พบความผิดปกติที่อาจนำมาสู่การทุจริตสร้างอุทยานราชภักดิ์ในเนื้อที่ 222 ไร่ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วน คือส่วนที่ 1 เป็นส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยาม 7 พระองค์ หล่อด้วยโลหะสำริดซึ่งกองทัพบกได้ขอความร่วมมือจากกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ และปั้นพระบรมรูปต้นแบบ ส่วนที่ 2 คือพื้นที่ลานอเนกประสงค์ใช้สำหรับกระทำพิธีสำคัญของกองทัพบกและรับรองบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ และส่วนที่ 3 คือพิพิธภัณฑ์ หรือห้องจัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ บริเวณด้านล่างฐานพระบรมราชานุสาวรีย์โดยแบ่งเนื้อที่ที่เหลือ 126 ไร่ เป็นสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ และจัดสร้างระบบสาธารณูปโภคเพื่ออำนวยความสะดวกด้วยซึ่งทั้งหมดมีมูลค่าการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระมหากษัตริย์แห่งสยามทั้ง 7 พระองค์ อยู่ที่องค์ละประมาณ 42-51 ล้านบาท รวมการจัดสร้างลานแท่นฐาน และปรับสร้างภูมิทัศน์ และการจัดนิทรรศการห้องพระราชประวัติ ซึ่งจะใช้งบประมาณ 700-800 ล้านบาท โดยการจัดสร้างจะไม่ใช้งบประมาณจากทางภาครัฐ แต่จะใช้เงินบริจาคจากประชาชนและภาคเอกชนทั้งสิ้นโดยเปิดรับบริจาคผ่านทางธนาคารทหารไทย สาขาบกทบ ชื่อบัญชีกองทุนสวัสดิการกองทัพบก บัญชีกระแสรายวัน หมายเลขบัญชี 077-1-07474-7 ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนพบมีการทุจริต 4 ส่วน คือ 1. การจัดสร้างหล่อองค์พระบรมรูปทั้ง 7 พระองค์ 2. การตกแต่งสถานที่การจัดซื้อต้นปาล์มที่ถูกนำมาปลูกประดับในพื้นที่ของอุทยานที่มีมูลค่าถึงต้นละ 100,000 บาท 3 วันเปิดตัวอุทยานมีการจัดงานเลี้ยง โดยผู้ที่เข้าร่วมงานเลี้ยงต้องจ่ายค่าที่นั่งในการเข้าร่วมงานเลี้ยงถึงคนละ 500,000 บาท และหากเป็นโต๊ะ VIP จะมีราคาถึงที่นั่งละ 1 ล้านบาท และ 4 กรณีราชภัฏไบค์แอนด์คอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาด้วย โดยทางชุดคลี่คลายคดีกำลังได้รวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องจำหน่ายโต๊ะจีนที่มีราคาสูงมาก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลขณะที่รายชื่อคณะกรรมการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ประกอบด้วยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์หัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา ในฐานะประธานกรรมการดำเนินการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์พลโทภานุวัฒน์นาควงศ์รองเสนาธิการทหารบกเป็นประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และฝ่ายจัดหาทุนการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์ และมีชื่อนายทหารยศพลตรีเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์ด้วย นอกจากนี้ทีมสืบสวนได้ตรวจสอบพบว่าสถานที่การหล่อองค์พระบรมรูปทั้ง 7 พระองค์มาจากโรงหล่อ 6 โรงหล่อจึงได้ลงพื้นที่เข้าสอบปากคำเจ้าของโรงหล่อทราบว่ามีความผิดปกติเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างและค่านายหน้าถึง 10% ให้กับนายอเซียนพระที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของอุทยานราชภักดิ์ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายที่อาจมีการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเพื่อนำไปสู่การหาผลประโยชน์ซึ่งเราต้องจับตาตรวจสอบกันต่อไป
อ่ะ